สวัสดี FC ค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลอ่ะ มีต้นไอ้พญาเสือโคร่งด้วยนะคะ FC ไปสุดแต่ว่าพายกระเป๋า
คุณยายสมร สมรศรีมณีเด้งนะคะ คุณน่ะ โอ้ย คักเนาะเพิ่นเต็มที่กับชีวิตไปเลยจ้ะ โอเคจ้า
ชีวิตนี้เป็นของยายสมร
จ้า จะเป็นของใคร
นี่ดอกอะไรสีขาวอ่ะ
บ่ฮู้
โอเค สต็อปไว้
ดอกอะไรบ่ฮู้
อยู่ในแอ่งลึกๆนู้นมองเห็นหลังคาไวๆ
มลพิษมันมา มันเลยบ่เห็น
โอเคไปทางนู้น
ภูเขา
นี่นะคะ ถือเฉยๆ หนูถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว แม่ก็ดูในกล้องด้วย เออ แม่ต้องเดินมา โอเค เขาเรียกดอกอะไรคะคุณแม่
บูซันเวียค่ะ
ฟูซันเวีย
ค่ะ
โหสวยเนาะ
ค่ะ
ฟูซันเวีย สวยงามมาก อันนี้สีม่วงกับสีขาวนิดๆนะคะ FC ฟูซันเวีย สวยมาก คันบ้านคอยเอิญพักตู
ผักอีตูอย่างมันดอกไม้
รู้แล้ว มันคือ
เจ้าใจเราติดเจ้าเขา
ตายแล้วตายแล้วตายเห็นหนูน้ำแล้ว เขามาเลย
เจ้าอีกไปเร็ว
จ้ะ หนูมันเป็นตากล่องเด้ก็ป้าให้ดูนะคะ ใคร
ใช่ก็ต้องเข้าไปใช่ไหมนะไปไหม
เข้าสิ เพราะว่า
ดูตายได้ยัง
ม่อนแจ่มนะคะ FC ม่อนแจ่ม โอ้ ภาษา
那都疯了，号都疯了。好的，号还没开始用呢就疯掉，不知道怎么回事。那给那个谁给他评论了一下就评死
สีนี้เข้ากับดอกไม้
啊，
FC สวยไหมคะ
气死！
เขามี
不知道给谁评，
สะพานให้เดินด้วยนะคะ FC เราจะเดินไปตรงไหนก็ได้ขึ้นสะพานนะคะ
评死的。
ขึ้นสะพานไปตรงนู้นนะคะ
忘了，
แล้วเข้าไปในอุโมงค์นึงนะคะ
反正给他评完就死，
ทางเดินไปทางนู้นนะคะ
号就死。
เขาชี้ทางเดินเข้า ในอุโมงค์ไปทางนู้นนะคะ
换个电池。
จะพาเข้าไปข้างในอุโมงค์นะคะ FC นี่
这个叫旅居的声音，
ไปข้างหลังยายก็นู่นนะคะ
不一样的风，
นู่นนะคะ
是不是？
หมู่บ้าน อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ยายขึ้นมาเมื่อกี้หอบแหบๆเลยพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะ เชียงใหม่ อุ้ยน้องทำไมน่ารักจังเลยลูก โอ้โห ยายคิดว่าตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะ สวยน่ารัก มาจากเชียงใหม่เพิ่นว่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ยายก็พามาถ่ายสวนดอกไม้นะคะ FC สวนดอกไม้งามๆนะคะ แต่ คนถือกล่องประทันมาเลย <laughs> ยายก็เลย โอ้ ยายจะเดินไปตรงไหนดีว่ากล้องมันถึงจะไม่ล้มนะ กล้อง โอ้ ถ้าวางอย่างนี้มันไม่เห็นดอกไม้เนาะ มันต้องวางอย่างนี้ถึงจะเห็นดอกไม้ ถ้าถือมา อย่างนี้มันถึงจะเห็นดอกไม้นะคะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
มองเห็นยายไหมลูกมองเห็นยายไหม
อ๋อเห็น
ถือให้ยายหน่อยยายถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
ยายขออนุญาตเดินนิดนึง
ค่ะ
อุตส่าห์ไปลงทุนเช่าชุดมา
ค่ะเดินมาเลยค่ะสวยมาก
ขอบคุณค่ะ68ละค่ะ
โอ้โหเลิศมาก
สวยไหมลูก
สวยมากเลยค่ะ
FC ตากล้องมาจากไหนคะ
มาจากเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
มาจากเชียงใหม่สมร ชาแนลนะคะ เข้าไปดูได้
ชื่อเพจอะไรนะคะ
ช่อง YouTube สมร ชาแนลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปตามค่ะ
แล้วก็ TikTok สมร ชาแนล TikTok 60,000 70,000แล้ว
โอ้โห
แต่ YouTube แสนกว่า ขอบคุณค่ะ
สวยมากขอบคุณค่ะ
อุ้ยน้องสวยขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่นะคะ น้องเขาเป็นตากล้องให้ยายนะคะ สวยมาก ตากล้องสวย มาจากเชียงใหม่นะคะตากล้องสวยค่ะ
ใช่ค่ะสาวเชียงใหม่
ขอบคุณสาวเชียงใหม่นะคะ ถ่ายรูปให้ยายนะคะ นี่นะคะถ้า
ยายไปยืนนู่นไล่ดอกลมหนาวมันจะไปถ่ายให้
ฮะ ต้องเดินทางนี้ค่ะ
นั่นน่ะ ไหนเดินไหนหนูเนี่ยอยู่ตรงไหน
ฮะ
แต่หนูอยู่ตรงไหน
อะไร
เจ้าน่ะจะเดินไปไหน
เดินไปขึ้นสะพานไปนู่นไง
เอาไป
เข้าไปสะพานยายก็จะเดิน
หนูเด็กๆน่ารักใส่หัวอะไรน่ะดอกไม้
ใส่ดอกไม้
แล้วไปถ่ายเด็กลงจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องบอกจะไปแล้ว
น้องไปไหนคะ
น้อง
น้องอยู่ที่ไหนคะ
น่ารัก
อยู่ที่ไหนครับ
ฮะ เหมือนเด็กจีนเลยลูก
โอ้อยู่ข้างล่าง โอ้น่ารักกันทุกคนเลยชื่ออะไรเจ้า น่ารักจังสวยจังเลยลูกโอ้โหสวยทุกคนเลย
เออใส่มงกุฎด้วย
ใส่มงกุฎคงเอามาจากนั้นแหละคงดูว่า
ไปขโมยของเขา ทำกันเอง
ทำกันเองนะคะ FC นะคะ
เขายังหูเห็ดมงกุฎใส่หัว
ดอกไม้เขาเรียกดอกอะไรนะนี่ดอกคริสต์มาสนะคะ
ดอกคริสต์มาส
FC ที่ยายขึ้นไปถ่ายข้างบนแต่ข้างบนไม่สวย
ดอก ต้นคริสต์มาส
แต่ข้างบนสวยมาก
โอ้ย ปวดแข้วเบากับว่าถือ นี่ เนี่ย
เดี๋ยวเราไปเข้าอุโมงค์กัน
ไปเลย
เดินดีๆนะตากล้อง
บอกเจ้าของนั่นมันจิกิ่ง
ยายไม่เป็นไรหนูอ่ะ
อย่าพูด
สองหนุ่มทำไมไปช้ากับเพื่อน โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับน่ารักจังเลยโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ชุดมุ้งอยู่ข้างล่างด้วย ข้างล่างมีขายอาหารใส่ชุดมุ้งด้วย
เด็กน้อย
โอ้ใส่ชุดมุ้งทุกคนเลย
อุ้ยเขามีงานยาย
งานอะไรก็ใส่ชุดมุ้ง
งานแต่ง
แม่สวัสดีค่ะ งานอะไรคะ
<laughs>
โอ้งานแต่งโอ้เดี๋ยวยายให้ดูงานแต่งใส่ชุดม้งทุกคนเลยนะคะ
งานแต่งเนี่ยก็หนูบอกว่างานแต่ง ประเพณีเขา
ขออนุญาตนะแม่คุณแม่บอกว่างานแต่งนะคะ
ลงไปกินข้าวได้ไหม
แม่เราไปกินข้าวได้ไหม <laughs> เราไปกินข้าวได้ไหม โอ้ได้ค่ะคุณแม่ใจดีขอบคุณค่ะ
ยาย ไปถ่ายประเพณีเขา
โอ้ประเพณีชาวม้งแต่งงานใช่ไหมคะ โอ้อยากเห็นจังเลยแต่งเสร็จหรือยังแม่ แต่งเสร็จหรือยัง
เอาลงไปตรงไหนคะ
ไม่แม่แต่งงานเสร็จหรือยังตอนนี้
ลงไปค่อยถาม
โอ้กำลังเริ่มพิธี
กำลังเริ่มเพราะว่าที่นี่เขาแต่งตอนเย็นเขาไม่เหมือนบ้านเรา
อ๋อแต่งตอนเย็นเหรอคะ อ๋อวันนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งโอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นี่หรือเปล่า
เหมือนวันนี้วันเมือง
โอ้อยู่
อยู่
โอ้
อ๋อประเพณีอ๋อเพราะว่าเด็กๆเขาใส่อันนี้
นี่ไงเราตรงนั้นเลย เขามางานแต่ง <laughs> เขาเป็นเพื่อนเจ้าสาวแน่ๆเลย
เด็กน้อยน่ารักแท้
เด็กน้อยน่ารักเลยนะคะ FC งานแต่งม้งนะคะเดี๋ยวเราค่อยมากันเดี๋ยวค่อยไปแจ้งขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะแม่
เด็กน้อยน่ารัก
โอเคค่ะขอบคุณคุณแม่จ้า